จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมันอยากให้เธอลองค้นไปกับฉันแล้วเธอจะเข้าใจ จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้วที่อยากจะเที่ยวเมืองไทยที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์ โลกช่างวุ่นวายนัก ไปพักให้สุขหัวใจ ค้นหามุมที่สดใส อะไรที่ดูสวยงาม ชีวิตผู้คนมาก
เคยมีคนบอกผมว่าการเดินทางท่องเที่ยวนั้น เปรียบเหมือนยาสามัญประจำบ้าน ที่จะช่วยเยียวยาจิตใจของเราให้กลับมามีพลังได้รวมทั้งช่วยเสริมประสบการณ์แปลกใหม่ให้กับชีวิตได้ และการเดินทางท่องเที่ยวก็ยังเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้าน ที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของชาติได้อีกด้วย วันนี้ผมเลยจะชวนคุณไปเที่ยวที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีกันรับรองว่ายาขนาดนี้รสหวานทานง่ายและจะช่วยให้จิตใจของคุณสดชื่นแน่นอนครับ
จากกาญจนบุรีมาอำเภอสังขละบุรีเนี่ยสองร้อยยี่สิบกว่ากิโลเมตร แล้วก็ช่วงทองผาภูมินะฮะมาสังขละบุรีนี่จะเป็นทางขึ้นเขาสูงชันคดโค้งแต่ว่าทิวทัศน์สวยงามมาก ระหว่างทางเนี่ยมีจุดถ่ายรูปมองทิวทัศน์สวยเยอะแยะแต่ว่าการจอดรถทุกครั้งคงต้อง มีความระมัดระวังนะครับ
เราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าเราก็มาถึงที่นี่ ในช่วงบ่ายๆของวันครับสังขละบุรียังคงสวยและนิ่งสงบราวภาพเขียนเหมือนทุกครั้งที่ผมมาเยือนบรรยากาศในตัวอำเภอก็ไม่วุ่นวายนักแต่เรายังไม่แวะพักที่ตัวอำเภอกันครับ เพราะมีกิจกรรมผจญภัยสนุกๆรอผมอยู่ที่นี่หมู่บ้านใหม่พัฒนาห่างจากอำเภอสังขละบุรีไปประมาณยี่สิบกิโลเมตร ที่นี่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงครับ
อู้ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่บ้านใหม่พัฒนาอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับโอ้โหขับรถมาตั้งแต่เช้าประมาณหกชั่วโมงจากกรุงเทพ ก็ยังไม่เหนื่อยสามารถจะทำกิจกรรมต่อได้แต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรม ผจญภัยนะครับก็ต้องดูเครื่องแต่งกายให้พร้อมก่อนอย่างเช่นนี่เปลี่ยนมาเลยขาสั้นรองเท้า เสื้อ พร้อมนะฮะ เป็นที่รู้กันอยู่ว่าสังขละบุรีเนี่ยเป็นแหล่งที่มีกิจกรรมในเชิงผจญภัยเนี่ยเยอะมากมากนะฮะส่วนทริปนี้เราจะเริ่มต้นด้วยนั่งขุนช้างแล้วก็ไปนั่งแพต่อ ก้านกล้วย พร้อมยังครับ ได้ แต่เวลาขึ้นช้างนะครับต้องไปขึ้นอีกที่หนึ่งจะไปปีนขึ้นเลยมันคงลำบากนะฮะแล้วก็ไม่เหมาะสมด้วยเดี๋ยวเราจะไปเดินขึ้นตรงนู้นกัน ไม่ยอมไป แต่ควานช้างที่นี่ดีนะครับไม่ไม่เออเขาเรียกไม่ใช้ตะขอบังคับจิก เวลาจะให้ช้างเดินเพราะสังเกตดูนี่ใช้ไม้แค่ตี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 บางที่เนี่ยใช้เจาะบางทีช้างก็เจ็บเหมือนกันนะฮะถึงตัวใหญ่ๆอย่างนี้ การนั่งช้างนะครับผจญภัยเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเดินข้ามห้วยตะโกไปนะฮะ เรียกตะโกทะป่ะ คำว่าทะเนี่ยผมจำได้นิดนึงคือแปลว่าลำห้วยนะ ขึ้นข้างหลังนี่เลยนะ โหจับขนนี่มัน แปลง โทษครับ พร้อม
ผมต้องนั่งช้างไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งชั่วโมงครับเส้นทางก็ไม่ลำบากอะไรมากนักมีทั้งลุยป่าลงน้ำคนที่ชอบความตื่นเต้นคงต้องชอบแน่นอนครับ
เอ้พี่สมมติสมมุติว่าลุยน้ำอย่างเงี้ยลุยได้ครึ่งตัวหรือได้ไหม ได้แค่ไหนอ่ะ อ๋อ ได้แค่ขามันนะอ๋อ ถามพี่แกบอกว่าเวลาลงมาลุยน้ำเนี่ยช้างเดิน น้ำลึกๆได้ไหมพี่แกบอกว่า ได้แค่ขาพอ ลึกมากเดี๋ยวช้างติดลม เมื่อสักครู่นี้นะฮะเราเดินมาอีกลำห้วยหนึ่งแล้วตอนนี้เรากำลังจะ ย่างไปอีกลำห้วยหนึ่งซึ่งอยู่ข้างหน้านี้ นะฮะแล้วก็เวลาอยู่ในช่วงป่านี่ต้องระวังนิดนึงกิ่งไม้มันเยอะอย่ามองชมทิวทัศน์ธรรมชาติเพลินเดี๋ยวมันจะโดนฟาดตก หลังช้างกัน นั่งช้างเนี่ยไม่ต้องกลัวนะฮะแต่ละย่างก้าวของช้างเนี่ยมั่นคงมากตึบตึบตึบเห็นทางอย่างเงี้ยช้างขึ้นได้เพราะว่าความมั่นคงในการเดินของช้างแน่นอนครับ ในที่สุดฝนก็เริ่มลงเม็ดลงนะครับแต่ว่าความมันในการนั่งช้างก็ยังสนุกอยู่นะครับ อีกสักนิดหนึ่งน่าจะถึงที่ล่องแพแล้ว ดูดูหุบตรงนี้สิ เข้าเทียบแล้วครับเข้าเทียบชานชาลาแล้วอันนี้เป็นชานชาลาของช้าง อืม อ๋อเข้าอู่เลย เรียบร้อยโอ้ขอบคุณมากครับพี่ อึ๊บโอ้โหพี่ขอบคุณมากโอ้โหเยี่ยมจริงๆช้างตัวนี้ เจ้า อะไรอ่ะก้านกล้วย
กล้วยครับ
อ่า เสร็จจากนั่งช้าง คราวนี้เรามาล่องแพกันบ้างแต่การล่องแพเนี่ย คงต้องดูในเรื่องของน้ำด้วยแล้วก็ว่ามีฝนตั้งเขามาหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะมีน้ำป่าหลากมาได้ แต่วันนี้ที่จะล่องเนี่ยก็ประมาณระดับสองหรือสามนะฮะเพราะช่วงนี้ฝนยังลงไม่มาก ถึงแล้วครับอันนี้เป็นลำห้วยพะเหยาะแล้วก็นี่แพสามสี่ลำพร้อมอยู่แล้วนะฮะ ไปเป็นแพไม้ไผ่ด้วยวันนี้เนี่ยกิจกรรมเราเนี่ย นั่งช้างแล้วก็ลงมาแพไม้ไผ่เนี่ยเป็นเครื่องมือจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นช้างก็จะเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไม้ไผ่ก็เหมือนกันการผูกไม้ไผ่ ก็ใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับนี่เป็นตอก ซึ่งใช้ผิวไม้ไผ่ทำแล้วเอามามัดใช่ไหมครับพี่อ่านี่เป็นตอกทำจากไม้ไผ่อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่ นะฮะ การล่องแพหรือจะนั่งเรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะควรจะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยก็ใส่เสื้อชูชีพสักนิดนึงมันอาจจะร้อนไปบ้างนะฮะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของเราเพราะว่าลำห้วยในบางช่วงเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าจะมีแก่งหินตรงไหนบ้างเวลาเราล่องไปเนี่ย แก่งหินบางอันอาจจะลึก แหลมคมเพราะฉะนั้นเสื้อชูชีพเนี่ยจะช่วยเราได้เยอะนะฮะเวลาตกน้ำก็จะมีวิธีการนอนหงายไว้อย่าคว่ำเพราะคว่ำเนี่ย เดี๋ยวลอยไปหน้าผากหรือตัวเราจะกระแทกกับหินเรานอนหงายไว้ก่อนนะฮะมีอะไรเรายังใช้เท้าคอยยันยันไว้ได้ความแรงนะฮะของของสายน้ำระดับอยู่ที่ สองถึงสาม เพราะฉะนั้นในหน้าฝนเนี่ยก็ต้องมีชูชีพไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนถ้าใส่ไว้ก่อนนะฮะชูชีพดีที่สุด ไปกันเลยดีกว่าพี่
เวลาหนึ่งชั่วโมงจากนี้จะเป็นเวลาที่เราจะได้ล่องแพไม้ไผ่กันครับไปตามลำห้วยพะเยาะถ้าพร้อมก็ลุยกันเลยครับ
ในช่วงฤดูหนาวนะฮะที่นี่ลำห้วยนี้ น้ำน่าจะใสแบบกว่านี้เพราะว่าช่วงนี้มีเริ่มมีฝนฝนลงพอมีฝนลงมาเนี่ยน้ำที่หลากมาจากข้างบนจะชะพวกดินตะกอนลงมาอาจจะทำให้น้ำขุ่นไปหน่อยนึงแต่นี่ก็ถือว่า ยังไม่ขุ่นมาก
ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนกระแสน้ำจะเชี่ยวและแรงมากเรียกว่าแทบไม่ต้องออกแรงกันเลยครับเพราะน้ำจะพัดแพของเราไปแบบรวดเร็ว ช่วงนี้น้ำไม่เยอะมากเพราะฝนมาแล้วก็ทิ้งช่วงไปจะมีช่วงที่น้ำเชี่ยวเป็นระยะเท่านั้นแต่ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกัน
ฝีมือการค้ำแพของพี่คนนี้เยี่ยมจริงๆโค้งแต่ละโค้งไม่มีผิดลายเลย เข้าถูกต้องลายแล้วก็แก่งแต่ละแก่งนี่เข้า ไม่มีหลุดไม่เอ่อเรียกว่าหัวไม่มีปะทะเลย
แล้วเราก็ล่องแพมาถึงจุดที่เราลงช้าง เย็นๆพอดีครับ สนุกสนานและก็ได้ออกแรงกันด้วย สนุกและคุ้มค่าจริงๆครับ คืนนี้ผมพักที่ตัวอำเภอสังขละบุรีครับ ที่นี่มีที่พักหลากหลายให้เลือก ทั้งแบบรีสอร์ทและเรือนแพ พักกันสักครู่ดีกว่าครับ ตามไปเที่ยวกันต่อช่วงหน้า
ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์